ยืนชุมนุมกัน
สี่ยก
เยี่ยม
มา
มึงครับมาป่า
อ่าเนี่ยมาตัวใหญ่มา
อ่ะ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 เอาเลยอ่ะ
ดูดิ
ตกได้ปุ๊บนี่ซัมติงแล้ว กูไม่มาแล้วก่อนที่
แม่งให้แต่เจ้าของอ่ะ
ประเด็นคือไอ้เจ้าของก็ไปตกคนอื่นได้ด้วยนะ
เออไปตกบนเกาะพี่ได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ ก้าวตัวแรกเลยนะพี่ก้าวออกจากสถานีแล้วตัวแรกเลยอ่ะ ซีแบท
โอ้ยไอ้เหี้ยตี
เฮ้ย
เฮ้ย
ตั๋วกลับบ้านแล้วไอ้สัสไม่อยู่แล้ว
โอ้ย
กูไม่อยู่ก่อน
โอ้ย
กูเหนื่อย
ไอ้เหี้ยเก็บ
ไปแล้วกูยอมแพ้
อะไรวะ
กูพอแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่มาแล้ว
อยู่ที่คนแล้ว
โกรธนะ
โอ้ย กูตีตั๋วกลับบ้านแล้ว ฟันแรงแล้ว โอ้
กระเป๋าเต็มกลับบ้านแล้วเนี่ยเอา โกรธอ่ะ
ออกไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
กูกะแล้วแม่งต้องมาอย่างนี้